อ้าวตุ๊ก มีคำถามอะไรไหม
ไม่มีคำถามแต่ ตัวเห็น มันไม่คิดว่าปฏิฆะที่เรามีตั้งแต่สมัยไม่รู้สมัยไหนหลวงพ่อเรื่องธรรมชาติ เราไม่เคยเห็นคุณค่าของมนุษย์ หลวงพ่อเห็นเราเป็นคนที่รักธรรมชาติ เราเอ๊ะเราเห็นแต่ธรรมชาติเป็นผู้ให้ ที่หลวงพ่อเมื่อวานนี้บอกว่ามาให้อาหาร เราเห็นแต่มนุษย์เป็นผู้ทำลายล้าง <laughs> มันไม่รู้ตัวว่านั่นคือเป็นปฏิฆะไปตอนนั้นแล้วหลวงพ่อเมื่อวานก็ เหมือนมาทวนอีกนิดนึงมันค่อย ละลายไปหน่อยตรงนี้ค่ะ
ทวนทวนอย่างไร ให้เพื่อนเขาได้ยินด้วย
ทวนอย่างไร ก็เดินแล้วก็เดินจิตตามฟังคลิปหลวงพ่อด้วยแหละ มันค่อยๆไล่มาเป็นสเต็ปนะ เหมือนจิตเขาค่อยๆน้อมค่อยๆเห็น การเกื้อกูล ค่อยๆเห็นความอดทนอดกลั้น แล้วค่อยมาเห็นตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะหลวงพ่อ เออมันจริงๆเนาะมันมา มันแต่มันออกสังเวชนิดนึงตอนแรกอ่ะ มันมันมาเพื่อทำลายล้างกันจริงๆแต่มัน มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นอิทัปปัจจยตาเหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกค่ะ แล้วมันก็เลย ยอมรับ เออเผื่อมันจะยอมรับว่ามนุษย์เนี่ย มาเพื่อเป็นตัว เร่งขบวนการของการแปรปรวนอ่ะเป็นเป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างนี้แบบนี้เป็นธรรมดานะอะไรเงี้ย เผื่อมันจะลงเป็นธรรมดา <laughs> ต้องมาเดินอีกเมื่อเช้า <laughs> มันไม่
ลงไหม
ลงค่ะ
สำหรับผู้มาใหม่อาจจะไม่เข้าใจตรงนี้ นะก็ทำความเข้าใจซะ สมมติเราเป็นผู้ดูหรือเป็นผู้เล่น อันแรกเราเป็นผู้เล่นก่อนในวงจรของธรรมชาติ ดูสิกบกินยุง งูกินกบ งูใหญ่กินงูเล็กที่กินกบ หมูกินงู คนกินหมู ยุงกัดคน เราพิจารณาวงจรนี้ นั่นคือเราเป็นเป็นผู้เล่น กับ สัตว์กับมนุษย์และสัตว์เล่นด้วยกัน เมื่อเล่นด้วยกันเนี่ย เราจะเห็นว่าทุกคนอยู่ภายใต้ความกดดันหมด ก็คือ เป็นทั้งนักล่า และผู้ถูกล่า นะทุกคนก็อยู่ในวงจรเนี่ยทั้งนักล่าและผู้ถูกล่า หมุนอยู่ในวงจรวัฏจักรเนี่ย แต่ในวัฏจักรเนี่ยมันหมุนอย่างเงี้ย มันหมุนทำให้ธาตุสี่ แปรปรวน มีเร่งสปีดขึ้น ไม่งั้นธาตุสี่แปรปรวนก็ตาม ธรรมดาธรรมชาติธรรมดาของดินฟ้าอากาศ แต่นี้ธาตุสี่แปรปรวนเพราะมี การเร่งของ มนุษย์กับสัตว์ ที่มันแปรปรวน นะเราเห็นอย่างนี้เราก็จะเห็นว่า สมมติเราเป็นผู้เล่น เราก็จะเหนื่อยจะต้องอยู่ภายใต้ความกดดัน ของการที่จะถูกไล่ล่า และขณะเดียวกัน เราก็ต้องล่า เพื่อดำรงชีพ แล้วมันก็หมุนวนอย่างเงี้ย เพราะนั้นถ้าเรามองว่าทุกคนอยู่ภายใต้ความกดดัน จิตมันจะถอยมาเอง ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เออ เขาอยู่ภายใต้ความกดดัน จะเห็นว่าพอเราพิจารณาเงื่อนนี้มันปราศจาก มองว่าใครผิดใครถูกแล้ว มองว่าเนี่ยมันอยู่ภายใต้ความกดดัน เมื่อเขาอยู่ภายใต้ความกดดัน ความเห็นอกเห็นใจ ของเราก็จะเกิดขึ้น เมื่อเห็นอกเห็นใจเกิดขึ้นนี่คือความเมตตา จิตมันจะถอยออกมาเป็นผู้ดูเต็มตัว ดูวงจรนี้ จะเห็นว่าจิตพอดูวงจรนี้ อัตตาตัวตน ที่ขณะ ที่เข้าใจตรงนี้ อัตตามันจะเล็กลงไปอีกบางลงไป หรือแทบไม่มี เป็นผู้ดูวงจรนี้นะ แล้วก็ต่อไป จิตมันก็มองลึกลงไปอีก สัตว์ กับพืช ก็อยู่ในวงจรของการ ทำให้ธาตุสี่ แปรปรวน นะ ด้วย ตัวสัตว์เนี้ย ถูก จะเรียกว่าถูกสมมุติหรืออุปโลก ให้เป็นอาหารของวัฏฏะ เป็นแหล่งอาหารของวัฏฏะสงสาร ก็จะเห็นว่า สัตว์ต่างๆ ก็จะต้องมี เผ่าพันธุ์เยอะๆ เพื่อไปป้อนอาหารให้กับวัฏฏะสงสาร ซึ่งเราก็สังเกตดู ไม่ว่า สุนัขไม่ว่าแมวไม่ว่าหมูไม่ว่าไก่ คือสัตว์ต่างๆมองเห็นเลยว่าเขาต้อง สืบเผ่าพันธุ์จำนวนมากเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ และเผ่าพันธุ์เนี้ยมันก็จะเป็นอาหารป้อนกับ ระบบวัฏฏะสงสาร แล้วเป็นถูกลิมิตมาแบบนี้ถามว่าทำไมต้องลิมิตแบบนี้นี่คือตามกรรมของแต่ละ แต่ละสัตว์แต่ละชนิด นะให้เรามอง ก็เห็นว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ คือเข้าใจธรรมชาตินี้มันเป็นแบบนี้ แล้วต่อไปก็ต่อไปก็ดูมนุษย์ดิ มนุษย์เนี่ย ก็ถูกธรรมชาติเนี่ยสร้างสรรค์ ให้เป็น ตัวกำเนิดของอารมณ์ นะมันจะแบ่งเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิง ฝ่ายชาย ถูก ให้เกิดเป็น เจ้าของราคะ คือจะเห็นว่า ฝ่ายชายเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วย เมตตา ที่ลึกซึ้งกว่าฝ่ายหญิง นะแต่ไอ้ตรงเมตตาตัวเนี้ยมันล้ำเส้นไปสงสาร มันก็เลยกลายเป็นราคะ ฝ่ายหญิง ก็ถูกให้มองเห็นสถานการณ์ต่างๆเป็นตัวเสียประโยชน์เสียเปรียบ ก็เป็นโทสะ ตกลงราคะกับโทสะตัวเนี้ย ก็เป็นตัวขับเคลื่อน ให้ ปรากฏการณ์ของ ธาตุสี่แปรปรวนเนี่ย แรงขึ้นหมุนแรงขึ้น ด้วย อารมณ์แปรปรวนแบบนี้ เมื่อเราเข้าใจเป็นแบบนี้ เราจะเห็นความเห็นใจเห็นอกเห็นใจต่างเพศก็จะมีขึ้น แทนที่จะเป็นปฏิฆะ หรือไม่ไม่เข้าใจก็จะเห็นอกเห็นใจ เสร็จแล้วเราก็ไปดูอีกที มนุษย์และสัตว์เนี่ย ถ้าเรามองเห็นธาตุสี่แปรปรวน ธาตุสี่แปรปรวนเนี่ย คือมันแปรแปรปรวนจาก สถานะของธรรมชาติอันหนึ่งเป็นอีกอันหนึ่ง เช่นน้ำแข็งกลายเป็นน้ำมันจะให้อะไรออกมา
ไข่น้ำ
ให้ความเย็น น้ำแข็งไปกลายเป็นน้ำจะให้ความเย็น เมฆซึ่งเป็นแก๊ส กลายเป็นน้ำให้อะไรความร้อนอบอ้าว นะยกสองตัวอย่างอย่างอื่นก็เหมือนกันละเราไปไล่เอาเอง จะเห็นว่าธาตุสี่แปรปรวนคือของแข็งของเหลวแก๊สและพลังงาน แปรเปลี่ยนเป็นสถานหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่งเนี่ย มัน ให้เย็นร้อนอ่อนแข็งออกมา และเราด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจว่า ไอ้เย็นร้อนอ่อนแข็งมาจากไหน เราก็ไปจับสิ่งเหล่านั้นออกมาเป็นอารมณ์ นะเป็นอารมณ์ปรุงแต่งออกมาเป็นชอบ ไม่ชอบ เมื่อปรุงแต่งออกมาเป็นชอบไม่ชอบมันก็จะกลายเป็นโกรธเป็น ไม่พอใจหรือเป็น สารพัดที่มันหมุนอยู่ พาเราหมุนออกไป ห่างจากความจริงไปตลอดทาง เพราะความจริงจริงๆแล้วที่เราสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ถ้าเรา มีสติ มีศรัทธา มีความเพียร ก็มองไปต้นต้นเหตุที่ทำให้เรา ร้อนอบอ้าวต้นเหตุที่เราเย็นหนาวสั่น เพราะอะไร
ถ้าสี่แปดตัว
เพราะธาตุสี่มันแปรปรวน ตามที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ แม้ธาตุสี่แปรเมื่อจิตไม่เข้าใจอย่างนี้แทนที่จะปรุง โอ้ยไม่พอใจอะไรเงี้ยอ๋อธาตุสี่มันเปลี่ยนแปลง พอเราอ๋ออย่างนี้ปั๊บ อาการพอใจหรือไม่พอใจเงียบไปเลย พอรู้ตามความเป็นจริง ให้เราค่อยๆฝึกไปทีละเรื่องทีละเรื่อง จนจะเห็นว่าปรากฏการณ์ที่ทำให้เราเกิดอารมณ์ มาจากธาตุสี่แปรปรวนทั้งสิ้น นะธาตุสี่แปรปรวนทั้งสิ้น แต่นี้มันแปรปรวนยังไงเราก็มองลึกเข้าไป ก็จะเห็นการแปรปรวน ในร่างกายเราก็ได้ มันแปรปรวน มันก็ให้โอ๊ยวันนี้ปวดท้องท้องมันร้อน มันไม่ชอบปวดท้องมันก็จะออกอาการเป็นเวทนา ไม่ชอบเมื่อไหร่จะออกเป็นเวทนาเป็นทุกขเวทนา ถ้าชอบเมื่อไหร่เป็นสุขเวทนา เห็นไหมนี่คือธาตุสี่ในร่างกาย ถ้าแปรปรวนไปหาสิ่งที่เราชอบ สุขเวทนาเกิด เนี่ย ส่วนรายละเอียดตรงนี้ทุกคนต้องพิจารณาเอง เพื่อประกอบความเข้าใจ แล้วปัญญามันจะค่อยๆกว้างขึ้น เมื่อใจมันกว้างขึ้นกว้างขึ้น เนี่ยผู้รู้ใจหรือกับผู้รู้มันจะเป็นอันเดียวกัน มันจะไม่สงสัย แล้วเราก็จะอยู่ที่เส้นบอร์เดอรี่ของใจเนี่ย ถ้า มีอะไรเอะอะ ก็ดูดิ กระทบอะไร ที่ทำให้เราเอะอะก็คือเย็นร้อนอ่อนแข็งนั่นแหละ เมื่อกระทบอะไรรู้ตามความเป็นจริง เมื่อรู้ตามความเป็นจริง ก็ไล่ลงกลับไปว่าธาตุสี่แปรปรวนอย่างไร นะก็จะได้คำตอบ ว่าอะไรมันแปรปรวนเป็นอะไร มันให้อะไรออกมา แต่มันก็จะออกมาเป็นเย็นร้อนอ่อนแข็งทุกกรณี เนี่ยเราก็จะเข้าใจแบบนี้ตกลงใจเราก็จะ ได้คำตอบแล้วมันก็ แบนราบไปเรื่อย ซึ่งใจที่แบนราบตรงนี้ ในเส้นรอบรอบรูปของใจเนี่ย ตรงนี้มันปราศจากกิเลส มันอยู่ โดยรอบของเส้น เส้นบาวดารี่ เนี่ยมันไม่มีกิเลสตรงนี้ แต่ถ้า ใจฮึกเหิมอยากเลยไปข้างหน้า สังขารก็จะเกิดขึ้น กิเลสมาแล้ว ความอยากมาแล้ว เห็นไหมแต่ถ้าอยู่ในเส้นบาดารี่ไม่เกิดมันก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วพระพุทธองค์ก็ บอกไว้ว่า จิตของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ไปอย่างเงี้ย บานไปอย่างเงี้ย จิตของพระอรหันต์ทุกองค์ก็มารวมกันไปอย่างเงี้ยและบานอย่างเงี้ย มี center ที่เดียวกัน หลวงปู่ดูลเรียกตรงนี้ว่าจิตหนึ่งคือกองรวมกันไปหมดเป็นจิตที่เดียวกันหมด เป็นจิตหนึ่ง เนี่ยก็ตาม ธรรมชาติเราก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ ส่วนรายละเอียดให้แตกฉานให้เราปล่อยวางไปทีทุกกรณี เราต้องฝึกเอง ก็ด้วย มีเมตตามีศรัทธามีความเพียร เป็นตัวเดิน กลางไว้ตลอด แต่ไม่ลุกเกยไปข้างหน้า ด้วยกำลังของความเพียร มันจะอยู่แค่ปัจจุบันแค่ เส้นบาวดารี่ ไม่หดเข้ามาข้างใน ซึ่งเป็นสัญญา สัญญาจบไปแล้ว
อืมเหมือนความเพียรไม่ถึงแล้วมันไปหาสัญญาเฉยเลยนะคะ
เออ ไม่ความเพียรไม่ถึงจะไปหาสัญญา จากความกระเหี้ยนกระหือมาไปหาสังขาร
อืมหาสังขารอืมเห็นละเห็นละ
นั้นถ้าเราอยู่แบบสบายสบายแค่ปัจจุบัน มันก็จะอยู่กับปัจจุบัน นะหลักมีอยู่อย่างเงี้ย ใครจะซักถามอะไร
เมื่อคืนได้ประสบการณ์ตรงจากธาตุสี่ข้างในแปรปรวนนะคะ แล้วก็ แล้วก็แบบเราอยู่กับปัจจุบันปุ๊บ อ๋อ เรารู้แล้วสาเหตุ เขาก็จะปรับสมดุลของเขา ถ้าเราถ้ากินอะไรเข้าไปร่างกายเขานี่เขาจะขับออกของเขาเอง แล้วก็ดู มันก็เวทนามันก็ไม่มี พอเข้าใจว่าอ๋อ
ใช่ในร่างกายเราถ้าเรา เข้าไปหาธาตุสี่แปรปรวน ไอ้เย็นร้อนอ่อนแข็งที่มันขับออกมาเป็นเวทนา มันจะกลับไปหาต้นทางคือธาตุสี่แปรปรวน มันก็จะดับเวทนาได้
หมายถึงว่าที่เราป่วยที่เราอะไรธาตุข้างในมันไม่สมดุลพอมันปรับสภาพ ได้มันก็จะกลับมาสภาพเดิมแต่ถ้ามันปรับสภาพไม่ได้มันก็จะเบี่ยงไป
เราก็ต้องกินยาช่วยมัน
ค่ะก็ต้องกินช่วย
ขออนุญาตหลวงพ่อ เมื่อวาน ตอนที่เดินจงกรมอยู่อะค่ะหลวงพ่อในขณะที่เราย่างก้าวเดินเรื่อยๆอะ ในในความรู้สึกมันเหมือนว่าเราเราหมุนไปตาม ธรรมชาติ แต่พอ พอที่เวลาที่เราหยุด แล้วหยุดอยู่นิ่งๆแล้วมองอะค่ะ มันเห็นเห็นวงจรในธรรมชาติ มีลมพัดใบไม้ไหว มีกลุ่มไก่แม่พาลูกไก่หากิน
อืม
อีกไก่อีกตัวก็ชนกันตีกัน ตัวอื่นก็เดินวน คือพอมันเห็นภาพนี้มันก็เลยเชื่อม จริงๆว่าเออ ก็คือมันเหมือนมันเหมือนเป็นเป็นผู้ดูอยู่ดูแบบ ลอยมาดูเห็นว่า เป็นธรรมดาธรรมชาติของเขาอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ในขณะที่เราเดินแล้วเราไม่ได้หยุดนิ่งหรือว่า เห็นรอบๆกว้างๆอย่างเงี้ยมันเหมือนเราอยู่ในวงจรนั้นแล้วหมุนไปเรื่อยๆ
อืม ก็เนี่ยเราก็จะมองเห็นตามที่พูดเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นว่าเป็นวงจรของ สัตว์และพืช วนอยู่ นะ สัตว์และพืชมันวนอยู่ ก็เป็นนักล่าและผู้ถูกล่าอยู่ในนี้แหละ แล้วก็เป็นต้นกำ เอ่อกำลังของธาตุเพิ่มเสริมกำลังของธาตุสี่แปรปรวน มันจะออกมาเข้าทฤษฎีนี้หมด นะเพราะฉะนั้นก็เวลาเห็นอะไรก็ตาม จับโน้มเข้ามาหาธาตุสี่แปรปรวน พอถึงคนและสัตว์ มันก็เป็นกบกินยุงงูกินกบ ก็เป็นนักล่าและผู้ถูกล่า ใช่ไหมก็เป็นตัวทำให้ ธาตุสี่แปรปรวนหมุนเร็วขึ้น เอาไปถึงคนอย่างเดียว ก็ทำให้ธาตุสี่แปรปรวนเร็วขึ้นด้วยอารมณ์ ของต่างเพศ เนี่ยธรรมชาติอยู่ได้เพราะระบบพวกนี้แหละ ก็คือ ตัวธรรมชาติมันแปรปรวนอยู่แล้ว แต่ตัวเร่งปฏิกิริยาของธรรมชาติให้แปรปรวน เร็วช้า ก็อยู่ที่ วงจรของสัตว์พืช คนสัตว์ แล้วก็คน หรือวงจรสัตว์อย่างเดียว ก็ถือเป็น อาหาร ของวงจร นะก็อีกอันหนึ่งก็มองเห็น พืชก็เป็น วงจรอาหารของคนและสัตว์ เนี่ยมันก็หมุนอย่างเงี้ย เอาใครจะเสริมอะไร ฝ้ายมีอะไรไหม
ยังไม่มีค่ะหลวงพ่อ
เออยังไม่มีเอา ปุ้ยอ่ะ
ก็ของหนูเหมือนเริ่มต้องเริ่มภาวนาใหม่ เริ่มน้อมทานใหม่กับที่ทำงานใหม่อะค่ะ
เออเอา
เหมือนเราเริ่มใหม่ ค่ะ
ลุงมีอะไรเสริมไหม
ยังไม่มีเจ้าค่ะหลวงพ่อก็คือเข้าใจเหตุ เหตุที่ตัวเองมันมีความทุกข์ข้างในอะค่ะพอได้มาฟังธรรมมันคลี่คลายเพราะว่าเรามองเห็นเหตุแล้ว
เออนี่แหละ ธรรมะของพระพุทธองค์ ทำให้เราคลี่คลายได้ เพราะ ตรงไปหาเหตุ เหตุของแต่แต่ละปมที่เราติด มันจะคลี่คลายได้หมด แต่หัวใจใหญ่คือธาตุสี่แปรปรวน แล้วเราไปจับอารมณ์ทั้งนั้นเลย ถ้าจับถูกมันก็คลี่คลาย โยมเป้ามีอะไรเสริมไหม
อืมไม่ยังไม่มีค่ะหลวงพ่อก็เข้าใจตามที่หลวงพ่อสอน
น้อยมีอะไรไหม
ก็ไม่มีค่ะมีแต่ เข้าใจเมื่อเช้านี้เดินแล้ว ไม่เห็นคือไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ ที่ธาตุสี่แปรปรวนทั้งหลาย แล้วสุดท้ายมาเราก็ไม่เห็นความเห็นอกเห็นใจและเมตตามันมันก็เลยกระจาย แต่ สุดท้ายมาเราก็ไม่เห็นว่าสุดท้ายเราก็ทำจิตคือที่หลวงพ่อพูดเรื่องพระโพธิสัตว์ ที่เราก็ได้แค่ยิ้มด้วยความเมตตา เราไม่สามารถที่จะลงไปเล่นอะไรกับเขาได้ เมื่อลงไปเล่นปั๊บมันก็จะมีอัตตาตัวตนทั้งเราทั้งเขา มันก็จะยุ่งทุกสิ่งทุกอย่างเขาแล้วก็ไม่เห็นว่ามันเป็นไปตามกรรมไปแล้ว ใจมันก็เลยเบา เบา
แสบล่ะมีอะไรไหม
ก็เห็น ธาตุสี่แปรปรวนอย่างที่พี่ตู่ว่าหลวงพ่อคือมนุษย์เกิดมาเพื่อทำลายล้าง มันจะเห็นเป็นเป็นภาพกว้างหลวงพ่อ แต่มันยัง มันยังลงใจไม่ได้มันมันยังลงใจ ได้ทีละเรื่องทีละเรื่องนะหลวงพ่อ ก็รู้สึกว่ามัน ตอนเราเห็นคือมันเห็นเป็นภาพกว้างแล้ว แต่เวลามันเคลียร์มันทำไมมันถึงเคลียร์ได้ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง
ก็คือ ทุกอย่างที่มันทำลายล้างมันเป็นไปตาม กรรม แต่ที่มันเคลียร์ทีละเรื่องนั้นเป็นความเข้าใจ มันก็เคลียร์ไปเรื่อยมันจะเคลียร์อย่างนี้ละไม่ใช่เคลียร์ทีปืดไปหมด แล้วเราก็จะไม่เข้าใจ แต่มันจะเคลียร์ให้เราเข้าใจทีละเรื่อง ทีละเรื่อง
ครับ
งั้นตกลงเราเลยต้องขยันทำความเพียร เพื่อให้มัน มีกำลังในการเคลียร์ทีละเรื่อง ทีละเรื่อง
อืม แปลว่ามันจะไม่ได้เคลียร์ทีเดียวหมดทุกเรื่อง
ไม่มี
อ๋อ
แสบคือแสบ
งั้นก็ มาถูกทางแล้วหลวงพ่อ
สิงอะมีอะไรไหม เวทพอเข้าใจละหลักไหม
ก็คือเห็นเส้น binary ที่หลวงพ่อบอกอะคือปัจจุบัน ถ้า forward ไปข้างหน้าจะเกิดอะ เกิดสภาวะ ชอบไม่ชอบ แล้วเป็นปรุงเป็นอารมณ์ แต่ถ้าเกิด reverse กลับมาที่ใจอะครับ ก็แค่เย็นร้อนอ่อนแข็งครับหลวงพ่อในเขียน
ก็ให้มันแล้วตรงไหนมันเป็นทางเดิน ที่
ก็คืออยู่ตรงกลางเนี่ยครับใบเส้น binary เนี่ยปัจจุบัน
อืม
เนี่ยครับ
ก็แค่ปัจจุบันเท่านั้นเอง
ครับ
โยมอ้อยจะช่วยเสริมอะไรไหม ยังไม่มีนะ นิดล่ะ
ก็ฟังทุกคนพูดมานะคะหลวงพ่อก็ มันก็ลงใจอย่างที่แต่ละ ฟังทุกฟังทุกคนคือมันลงใจมันที่ว่าแบบ สุดท้ายก็อยู่กับปัจจุบันนะคะเพราะว่ามันเห็นตามความเป็นจริงที่ฟังหลวงพ่อมาเรื่อง วงจรนะคะแล้วแต่ละเรื่องมันก็ทำให้เห็นเลยว่า คนสัตว์พืชนะคะมันเกื้อหนุนกันถ้ามันไม่มีธาตุสี่แปรปรวนนี่มันก็ล้างไปหมดเลย มันความเข้าใจเห็นอกเห็นใจมัน มันทำให้จิตที่เมื่อก่อนที่แบบ อย่างที่แสบบอกแล้วว่าคุยกันเมื่อวานนี้ว่า ของเก่าแล้วมันเหมือนกับมันซ่อนนะคะมันละลายเลยค่ะหลวงพ่อ ค่ะ
พอเราเห็นต้นเหตุ
ใช่ใช่ใช่ค่ะหลวงพ่อ
คุณตุ๋ยมีอะไรไหม
ไม่มีเจ้าค่ะหลวงพ่อ
มีล่ะ
ไม่ไม่มีค่ะ
นะ ไม่มีวันนี้ก็เอาแค่นี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุ